ผมอำนาจแก้วเขียวครับตำแหน่งกองหลังสโมสรบางกอกกล๊าส เอฟ ซี ครับ ก็เล่นตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับเล่นทุกอย่างครับตั้งแต่เยาวชนแห่งชาติกีฬาแห่งชาติแล้วก็มาได้โอกาสได้มาเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบเข้ามาเรียนที่มหาลัยอะไรด้วยแล้วก็มีโอกาสได้เล่นเล่นกับสโมสรธนาคารกรุงไทยครับ ก็ช่วงแรกที่ผมเข้ามาเรียนที่สวนกุหลาบนี่ผมปรับตัวเยอะมากก็คือว่าผมด้อยกว่าคนอื่นเลยครับก็ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นด้วยทำให้แบบ ต้องพัฒนาตัวเองครับ ปกติชอบเล่นศูนย์หน้ามากกว่ามาได้มาเรียนที่สวนกุหลาบอะไรเงี้ยเขาจะจับมาเล่นเซนเตอร์อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็น่าจะเหมาะกับเราแล้วได้แบบดุดันหน่อยอะไรเงี้ย สำคัญที่สุดการฝึกซ้อมการแข่งขันทุกๆอย่างครับต้องมีความเป็นระเบียบเหนื่อยมันเหนื่อยอยู่แล้วครับ แต่มันอยู่ที่ ความรัก มากกว่า เราต้องทนครับถ้าเรารักเราจะเล่นฟุตบอลครับ มันก้าวกระโดดเหมือนกับเปลี่ยนเลยครับปกติผมเล่นบอลแต่ก่อนนี่ก็คนดูนี่นับนับหัวได้เลยครับพอมาปีปีสองพันเก้ารู้สึกโอ้โหแบบเต็มสนามทุกทุกสนาม เวลาเล่นแล้วมันรู้สึก มันฮึกเหิมครับเวลาแบบมีคนมาเชียร์เราอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบอยากเล่น ตอบแทนเขาด้วยอะไรด้วยครับรู้สึกอบอุ่น ประทับใจน่าจะเป็น เตะในบ้านครับเจอกับสโมสร บี อี ซี เทโรครับก็ลงสนามผมก็จะผมจะมีความเชื่อมั่นครับ อย่างแรกคือเชื่อมั่นความกระหาย วันนี้เราต้องชนะใจล้วนๆครับสู้ครับ คือเราต้องต้องต้องเป็นผู้นำเขาครับเวลาลงไปเล่นในสนามเราต้องแบบ กระตุ้นน้องๆทำทุกอย่างเราต้องแสดงให้เขาเห็นก่อนครับ
ปีที่แล้วกฤษณานั้นโดนลูกยิงเหินเวหาครับ แหมในช่วงท้ายเกมจังหวะนี้สุธีเล่นกับสรัน สรันตักกลับมาอ้าวแล้วเป็นอำนาจ แก้วเขียวสอดขึ้นมาโขกครับ บี จี เอฟ ซี ออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ได้ใจแฟนบอลครับช็อตนี้ แล้วโขกยิงหนักไปทีก็ยังโอ้โหหน้าอำนาจ แก้วเขียว อาจจะยีเบงกาสะดุดนิดนึงลงมาในครึ่งเวลาหลังเบงกาให้มาที่ซาดิตายิงเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ครับ
ปลดปล่อยครับ สะใจดีครับ ผมอยาก เห็นสโมสรบางกอกกล๊าส ประสบความสำเร็จ อยากให้ได้แชมป์ไทยไทยพรีเมียร์ลีกได้แชมป์ทุกๆทุกอย่างครับได้ไปเล่นบอล เอเชียอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้ก็พยายามรักษาตัวเองรักษาสภาพตัวเองครับให้มัน ฟิตร่างกายให้เต็มที่ ครับก็อยากจะช่วยทีมให้ได้เยอะที่สุดครับ มันสนุกครับมันมีความสุขเวลาได้อยู่กับฟุตบอลก็เลยแบบชอบอยาก เอาเวลาทุกทุกทุกนาทีที่อยู่กับบอลนะครับก็ยังอยากแบบได้อยู่กับฟุตบอลไปนานๆจนแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ ถึงถึงก็ยังบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าอยาก อยากให้ถึงอยู่นานที่สุด